เช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โอเพราะต่อไปจะหมดเพราะเหรียญหมดจากวัดไปแล้วอันนี้รุ่นสองนะ รุ่นสองวัดท่าซุงพิธีเสาห้าอืม
เหรียญทำน้ำมนต์ เหรียญทำน้ำมนต์ค่ะ
นะ หมดแล้วนะหมดจากวัดไปแล้วแล้วก็รูปหล่อลอยองค์อันนี้กำลังกระแสแรงกำลังแพงสุดๆนะ นะเดี๋ยวต่อไป มีแพงมีเงินมากเท่าไหร่ก็หาไม่ได้นี่พูดจริง
รูปหล่อร้อยองค์หลวงพ่อ
ๆฤาษีลิงดำวัดท่าซุงคือ มวลสารนะข้างล่างเนี่ยเป็นมวลสารที่เก็บไว้ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อฤาษีลิงดำมีชีวิตอยู่นะแล้วท่านมาแงะ
แงะออกไม่ได้ ต้องต้องโชว์อย่างนั้นแหละตรงนี้แหละ
อาจารย์โอก็มาแล้วเป็นประธานแล้วนะกดแชร์ออกไปสิพวกเจ้าทั้งหลาย เร็วคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นุมาแล้วเหรอ นุบางบ่อนะบ่อนะ เอากดแชร์แชร์ออกไปแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเข้ามานะ
ค่ะ มีเหรียญอะไรอีกยันเกาะเพชร
อันนี้ของวัดท่าซุง นะติดต่อสอบถามเช่าบูชากันเข้ามาได้เจ้าทั้ง
มีอะไร